ระบบสุขภาพชุมชนคือรากฐานที่สำคัญของสุขภาพคนไทย ดังนั้นการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนให้ทั่วถึง มีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ จึงเป็นเป้าหมายที่ท้าทายสำหรับคนทำงานสุขภาพชุมชนทุกภาคส่วน และเพื่อจุดประกายความคิด สร้างสรรค์แรงบันดาลใจ และเติมเต็มความรู้ใหม่ด้านการจัดการเชิงระบบในระบบสุขภาพชุมชนองค์กรภาคีเครือข่ายสุขภาพ และองค์กรสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง จึงได้รวมพลัง สร้างสรรค์งานมหกรรมสุขภาพชุมชนครั้งที่สองขึ้น ภายใต้แนวคิดจากความรู้สู่ระบบจัดการใหม่ จินตนาการเป็นจริงได้ไม่รู้จบ หรือ New Management New Possibility ในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา นิทรรศการเรียนรู้นอกห้องประชุมการระดมความเห็นแลกเปลี่ยนในห้องประชุม การประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะเฉพาะ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมความหลากหลายที่คนทำงานสุขภาพชุมชนทั่วประเทศกว่า สี่พัน คนได้เข้ามาสัมผัสและมีส่วนร่วมเรียนรู้ตลอดทั้งสามวันของการจัดงานในส่วนของเวทีวิชาการ ธีมของเนื้อหาในปีนี้จะมุ่งเน้นเรื่องการจัดการเป็นหลักเพื่อให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถนำความรู้ไปจุดประกายความคิดสร้างสรรค์แรงบันดาลใจและเสริมสร้างศักยภาพการทำงานด้านการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนของตนเองได้อย่างเต็มความสามารถโดยเนื้อหาวิชาการประกอบไปด้วยการนำเสนอหลักคิดสำคัญและความคิดสร้างสรรค์ของการจัดการเชิงระบบภายใต้การเปลี่ยนแปลงหรือความเป็นพลวัตของชุมชนที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น การจัดการใหม่เพื่อการพัฒนาระบบสุขภาพชุมชนที่เน้นหลักคิดสำคัญเรื่องการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางและการมองเชิงระบบการทำงานแบบมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนและภาคส่วนต่างๆ การใช้ข้อมูล การทำงานแบบเรียนรู้พัฒนาต่อเนื่อง การจัดการแบบแนวราบไม่ใช่แต่แนวตั้ง การทำงานโดยเริ่มจากการรู้ราก รู้พันธกิจที่สำคัญของตนเองและองค์กร และการเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย การหาแกนนำในชุมชนเป็นต้นเนื้อหาวิชาการทั้งหมดนี้จะครอบคลุมทั้งบทเรียนบุคคลที่มีประสบการณ์ความสำเร็จทางภาครัฐ ชุมชนท้องถิ่น และภาคธุรกิจ การบริหารจัดการทั้งในระดับคับและระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ภายใต้บริบทต่างๆที่แตกต่างกัน การนำเสนอ เครื่องมือ แนวทาง กระบวนการทำงานแบบใหม่ การจัดการในบริบทต่างๆ และการนำเสนอทิศทางนโยบายด้านการจัดการในอนาคต ทั้งนี้เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปฏิบัติงานทั้งในเครือข่ายบริการปฐมภูมิ รวมไปถึงนักวิชาการ ผู้แทนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหาร และผู้กำหนดนโยบาย ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเสริมพลังซึ่งกันและกัน เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการขับเคลื่อน การพัฒนาระบบบริการปฐมภูมิ และระบบสุขภาพชุมชนอย่างต่อเนื่อง
ถ้ารู้จักตัวเองดีเนี่ย เราก็น่าจะรู้ว่าเรา เป็นใครมาจากไหนและจะไปไหนเราจะกินอยู่แบบไหนเราจะได้กำหนดชีวิตตัวเองได้คือถ้าเราไม่ไม่ไม่มี ปัญญาสติปัญญาภาษาไทยเป็นภาษาที่ดีนะฮะ มีสติปัญญาก็คือ รู้ตัวเองแล้วก็ รู้ว่าตัวเองควรจะมีชีวิตอยู่อย่างไร เราก็จะมีชีวิตที่ดีได้
การเรียนรู้และเข้าใจท้องถิ่นอย่างคนในนี่นะครับทำให้ทำกิจกรรมสาธารณสุขร่วมกับชาวบ้านเป็นไปอย่างธรรมชาติไอ้คำว่าธรรมชาติคืออะไรครับหลากหลายไหมครับตัวอย่างเมื่อกี้นี้น้อยๆเองนะครับ เปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งแวดล้อมที่ถูกกำหนดโดยธรรมชาติปฏิทินธรรมชาติเป็นแบบนั้นก็ต้องทำแบบนั้น มีความเอื้ออาทรด้วยกันซึ่งกันและกัน นะครับ นะฮะรากความคิดของระบบสุขภาพชุมชนที่ผมคิดมีแค่สามเรื่องอันที่หนึ่ง ชาวบ้านชุมชนเขามีอะไร สุขภาพของเรามีแค่ไหน การมีส่วนร่วมจะเกิดขึ้นได้ไรก็มีแค่นี้เองครับ
คณะกระบวนการจัดการตรงนี้เองหนองสาหร่ายเองก็บอกเออเราต้องเริ่มจัดการอันแรกเลยคือต้องจัดการกับคน เราต้องรู้จักคนในชุมชนของเราก่อน เราต้องรู้จักคนในองค์กรของเราก่อนหรือแม้แต่เราต้องรู้จักคนที่อยู่ในชุมชนของเราก่อนว่าคนในชุมชนเราเป็นอย่างไรบ้างเราจะเริ่มกระบวนการจัดการด้วยกระบวนการให้เขารู้จักตนเองคือการทำแผนชีวิต คุณอยากทำอะไรอยากฝันอยากเห็นอยากเป็นรายได้กระบวนการจดมา แล้วเอาแผนชีวิตรายครัวเรือนมามารวมเป็นแผนชุมชนก็คือแผนของหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นก็เอาแผนทั้งเก้าเล่มของตำบลหนองสาหร่ายหรือตำบลใครมีก็เอามารวมกันสรุปรวมกันเป็นแผนแม่บทชุมชนเมื่อเรารู้ตัวตนของตัวเองรู้ตัวตนของหมู่บ้านรู้ตัวตนของชุมชนเพราะนั้นท้องถิ่นเมื่อมีงบประมาณก็สามารถจัดการแก้ไขปัญหาตามตัวตนตามชุมชนตาม บริบทของท้องถิ่นได้
ผมคิดว่าสิ่งนี้ครับเรามีทรัพยากรอยู่น้อยนิดเนี่ยนะครับแล้วก็ยิ่งยิ่งจำกัดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราจะช่วยกันทำยังไงนะครับให้ระบบสุขภาพเนี่ยเป็นระบบสุขภาพที่ต้นทุนไม่ไม่สูงจนเกินไปนะครับไม่เป็นภาระของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือเป็นปัญหาใหญ่โตมากไปกว่านี้เนี่ยนะครับโดยให้เขาจัดการกันเองได้เนี่ยผมคิดว่า หมออนามัยนะครับน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะใกล้ชิดแล้วก็ช่วยกันลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วผมคิดว่าวันนั้นนะครับระบบสุขภาพเนี่ยก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะดูแลกันเองได้แล้วสุดท้ายปลายทางก็คือว่า ทุกคนเป็นเจ้าของสุขภาพอย่างแท้จริงนะครับ
เวชปฏิบัติครอบครัวเนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือ จะทำให้คนที่ทำงานทางด้านสุขภาพกับคนอื่นๆเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีความสุขขึ้น เพราะเรารักษาคนค่ะ เราดูที่คนเป็นหลัก โรคเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของการดูแลคน ถ้างั้นคนที่จะทำหน้าที่นี้ก็คงต้องทบทวนใหม่ว่า เวลาเราดูให้ประชากรสุขภาพดี คำว่าสุขภาพดีเนี่ยมันหมายความว่ายังไง สุขภาพดีหมายถึงว่าคนคนนั้นต้องไม่มีโรคหรือเปล่า บางทีต่อให้เขามีโรค ต่อให้โรคเขาน่ากลัวแค่ไหน เราก็สามารถทำให้เขามีความสุข นั่นคือสุขภาพดี ถ้าเราเข้าใจคำว่าสุขภาวะดี เราก็จะช่วยให้คนอื่นที่อยู่รอบๆตัวเราสุขภาพดีขึ้นได้ด้วย
จุดแข็งหรือว่า จุดที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการฟื้นฟูผู้ป่วยหรือผู้พิการในชุมชนนี้ก็คือหนึ่งการทำงานเป็นทีมนะคะในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญเองจะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะคะไม่ว่าจะจะเป็นของทีมสหสาขาวิชาชีพในส่วนของหน่วยบริการเองไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลนักกายภาพบำบัดแพทย์นะคะเภสัชแล้วก็ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของอำนาจเจริญนี้จะเป็น อบจ ร่วมนะคะแล้วก็สร้างเครือข่ายมาที่อบตนะคะทำให้เราทำงานตรงนี้ได้ราบรื่นนะคะและก็ต่อเนื่องบางอย่างนะคะงบประมาณทางสปสชเองจะสนับสนุนไม่ได้แต่ส่วนของอบจเองเขาสนับสนุนได้ทำให้เราทำงานในส่วนนี้ราบรื่นแล้วก็เข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าคนเนี่ยสำคัญที่สุด คือไม่มีเงินไม่มีอะไรไม่เป็นไร แต่มีคน โอกาสสำเร็จเยอะที่สุดนะครับเรื่องไม่มีเงินส่งคนไปเรียนเนี่ย ถ้าจังหวัดเห็นความสำคัญสจท่านเห็นด้วยเนี่ยเราส่งในภาพจังหวัดไปเลยครับ เราใช้เงินกลาง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งผ่านครับใดครับหนึ่ง เพราะระเบียบแล้วเนี่ยมันต้องใช้เงินบำรุงส่งเงินเงินของหลักประกันส่งไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าภาพรวมเป็นครับ ถ้าเกิดว่าสจไม่ไม่ support เนี่ย ส่วนหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าให้ท้องถิ่นออกเงินให้นะครับส่งคนไปเรียนนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องรอเด็กจากสปชครับ บางทีเด็กเนี่ยไปเรียนมหาลัยเอกชนอาจจะมบูรพามศว มหิดล หรือว่าแม้แต่หัวเฉียวหรือเอกชนต่างๆเนี่ย เราสามารถไปติดต่อเขาได้ เราต้องหาข้อมูลว่าปีนี้เด็กอำเภอเราไปเรียนอะไรบ้างทางด้านนี้ที่เรายังขาดอยู่ แล้วเราก็ไปคุยกับพ่อแม่เขาเลยตั้งแต่เขาไปเรียนว่าจบแล้วมาทำงานกับเรานะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าบุคลากรสาธารณสุขอ่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้หญิง พ่อแม่ทุกคนต้องอยากให้ลูกกลับมาทำงานใกล้บ้าน เพราะเป็นห่วงนะครับ
ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาบางส่วนที่จะช่วยจุดประกายไอเดียดีๆ เรื่องการจัดการตัวเอง การจัดการองค์กร และการจัดการประสานงานระหว่างชุมชน และเครือข่ายแก่ผู้ที่เข้าร่วมรับฟังเวทีวิชาการ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุข หรือบุคลากรของท้องถิ่น เพราะการจัดการงานสุขภาพชุมชนจะต้องมองให้เห็นเป็นภาพรวมระบบใหญ่ คือมองเป็นองค์กรสุขภาพชุมชนที่ไม่ได้ขับเคลื่อนโดยหน่วยงานสาธารณสุขเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีชุมชนและหน่วยงานท้องถิ่นเข้ามาเป็นกำลังส่วนหนึ่งที่สำคัญในการร่วมผลักดันให้งานสุขภาพชุมชนสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
เราจำเป็นจะต้องมีการปรับเรื่องวิธีคิดและการจัดการใหม่ การจัดการหรือการปรับองค์กรใหม่ตรงนี้สำคัญก็คือ ต้องถอยออกมามองเห็นองค์กรให้รอบ อย่ามองเฉพาะด้าน มองให้เห็นเป็นระบบ มองให้เห็นว่าจริงๆแล้วมันมีแท้จริงมันมีความเชื่อมโยง มีเรื่องราวต่างๆมากมาย ถ้าเราเห็นตรงนี้เราจะเห็นหุ้นส่วนใหม่นะคะ ว่าเป็นอย่างไร องค์กรเราแท้จริงเราคือใคร นะคะฐานะผู้ดูแลสุขภาพ แต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของสุขภาพของทุกคนนะคะ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของระบบเท่านั้น ไม่ใช่เราเป็นทั้งหมดของระบบนะคะ
New Management หรือการจัดการใหม่ที่ได้นำเสนอผ่านแนวคิดและประสบการณ์ตรงในการพัฒนางานของบุคลากรและองค์กรจากหลากหลายพื้นที่หลากหลายบริบทซึ่งได้ปรากฏอยู่ในงานมหกรรมสุขภาพชุมชนครั้งที่สองนี้คือชุดความรู้ก้อนใหญ่ที่จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมงานทุกคนสามารถนำไปผสมผสานกับความคิดและจินตนาการที่ไม่รู้จบจนก่อเกิดเป็นการจัดการรูปแบบใหม่ที่มีลักษณะแตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ และนี่อาจกลายเป็นคำตอบสำคัญที่จะทำให้การพัฒนางานสุขภาพชุมชนสามารถหลุดพ้นจากปัญหาและนำพาสุขภาวะที่ดีมาสู่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริง